ผักกาดขาวนี่หนึ่งกินกระแซ่บถูกไหมด้วกินได้แล้วว่าหนึง่งได้หนึ่งแกงเอาเพราะว่ามันเป็นผักกาดขาวคือสมมุตแบบิเราเจ้าไ,ไก่เจ้าแกงชุบไก่หมักแตงหั่นเป็นชิน้นๆใส่แกงได้สดนานชดนาดนที่เจ้าแกงนราไม้นี่แล้วด้วยทำไม้นี่ึกว่ามันโมเสบโมเสบมาถึงหนูนี่โมเสบใส่บักพริกกดเกลือใส่ริกกิดเกลือแชมนั้นแชมนั้นแล้วมันหมด มันจืดชืดด้วยอรัมันจืดนะแล้วดี่แล้วกินพอได้ฉดน้ำฉดน้ำใหมมีแห้งดูอยากกินนี้กาดขาวหนึ่งกินกค่แซ่บถูกไหมดูกินได้แล้วว่าหนึ่งได้หนึ่งแกงเอาเพราะว่ามันเป็นผักกาดขาวคือสมุนไพร เจ้าได้ไก่เจ้าแกงสุกไก่หมักแตงหั่นเป็นชินช้นๆกับแกงได้สดน,น้ำสดน,น้ำคือเจ้าแกงเราไม่ไหนแล้วไม่ทำไมมันโมเสบโมเสบมัหนุ่มหนูนี่โมเสใส่บกผิกเกิดเกลือใส่ผิดเกิดเกลือชมนันชมนันแล้วมั <c ười> นหมดมันจืดชืดเลยแล้วมันจืดนะแล้วนีแล้วกินพอไดนน้สดน้ำสดน้ำแฮมีแห้งดูอ <c ười> ืม <c ười> อยากก็กินนี่เขาอยากเขากินอีกเขามีแลยได้ของกินมาันก็บมยากหรอมันยากแก่ขาม้ามาก็มีใครตัวเขาบมีบริกินคือตอนนั้นไหมหน้าผอมแห้งอันนี้เจ้าก็มีชิ้นมีหนังขึ้นมาหน้าตาก็สดใส <c oughs> อย่าลืมเด้อฉักเสื้อผ้าลูกเพราะฉะนั้นเสืาา้อผ้าหน้าแพ้ฉัดน้ำ <c oughs> ขันเข่าเห็ดได้เข่าเห็ดไปนะเพราะว่าให้ลูกเลี้ยงซ่าซ่าเหมือนกันอะไรอย่้ย อาบน้ําให้ลูกอยู่บ่กินข้าวป้อนข้าวป้อนน้ำหล่ะค่ะอาบป้อนข้าวป้อนข้าวเล้ยอิ่มแล้วอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำให้ลูกแั่นชิบหายแหงเจ้าคือแันกับอาบน้ำน้ำอาบมื้อหนึ่งชื่อเช้านะสามเธอสามเ่อสามเื่ออาบแล้วแต่ว่ามีน้ำเนาะมีน้ำนะถบามีน้ำนี่ก็สองเ่อสามเ่อ นาำแล้วก็ไม่อากเลเสือเพราะว่ามันไก่เนาะมันไก่พุูดอยู่โว้ยถักเนี่ยหี่เสียปากอะไรเรากะตัดตัวอะไรจะนุนนะรักไปนะเผื่อผลตกได้คือแบบมีมันแดงตัดตักไปสแห้งเสียลูกเี่จันอ่าจได้ ล sociedad, ını, oh, ุงชมเสือใหม่เาก็ดิใจเอาเห็นอยู่เดี๋ยวได้นอนแบบนอนกันยมได้กัดแต่ว่าแต่ผมึงบมแล้อ่ะการมันบรกาี้มันการดบอกมันการีีมันการี่นอนกันีจะเอาชชี้แให้รนอยนอนแทบไม่ได้เนาะตีมม่ได้เันนี้ข้าน้ำไดรกินสะดวกสบายเลยเนาะดู อย่าพื้นอย่าบอกพู่เจ้าเวลามันไปไปหาอย่าไปหายเขน้อยไปหาบอกพ่อเด้อนางเด้อไปหาพื้นไว้ให้แม่เนอบอกว่าวางนึ่งข้าวนึ่งแล้วก็ข้าวโมนีลยนะพอแล้วทำไงอุ่นนวเขากินข้าวเย็นบ่กินข้าวเย็นอะไรเนื้อนึ่งเมื่อนึ่งกินกล้วยหนึ่งวนนี้ก็ไล่ จ็กถวยเลยมาเท่านึ่งสามสามเม่กีตอนตอนเช่าตอนแรงเขาโืนเช่าว่ไม่ไนเช่าหูใหม่วะมา,ม,มาไม่อ๋อมาไมอีกอมกกินข่าวแทบกินเน้านั่นแหละมาตัวไดตเสืมีแห้งกินเน้าเดินก,กูนเจ้าดิพักทันกินจะลร่างก่อนเดืนานเล้วพักงา เข้าโปรเติันเราจะถ่ายล่างก่อนตัวเขากับมูว่ายันผนชีพยานะโดยาะวเขาล่างอยู่กินพลาลูกปาเต้ากินาัวลูกคนน้อยนี่ก็ได้งอเงเนรเลยวะาองมือโมแล้วอ๋อผนได้กินอินเนาะโดนเจ้าก็ได้กินน้ำต้มอยู่บป่านำกินน้ำต้มมาอ๋อนำต้มเนาะโดเจ้าอนัน กอดีอย <c ười> you know ู่เม่อไงดูแต่เมือนำได้เมื่อป้อเมื่อป้ออยู่ได้กินขนมได้บอกแม่ด้วสิมือนำบอกดูบอกเราไว้สิพาเมื่อนี่ไหมได้กินขนมขนมหลายมันยานนะมือป้อเมื่อเมื่ให้ไปนอนเจียาเด้อเดียว nằm vào mưa nằm vào chào nó, mưa nằm ra Ờ, bố áo đọc sẵn Bố đứa sẵn, đứa sẽ áo mưa Cháu đứa bố sẵn Bố đứa, đứa đứa, đứa Hả? Chào bao nhiêu Bọn nà bao này bao nhiêu nhỉ? bao hả kinh khâu. Tài kinh khâu. Tài kinh gì thế?

ปวดแห้งอีไแบบเราเราอปวดแห้งอีเจ็บอีลีป่ะเจ็บอังนี้ยมจ็บตาเจ็บแบบกระบอกตาในมตาบวขึ้น่เออแบบนั้นแบบนั้นเนี่ยอ๋อแบบว่าเจ็บัวแบบมันตาบวขึ้นแบบมันร้อกถึงเนาะกรถึงอ๋อแบบว่าคนพีเจ็บมันเจ็บแบบ bỏ đây mưa ngày cứ tới cầu là ba bỏ đây mưa khăn đây xịt giá khâu kín giá khâu cứ xịt mi hen cứ đi đây kín nhớ bao giá của mình kín kín giá thế si này là hai vàng mò vàng hai cái xịt mướt nhá nhanh nhanh lại bò nhanh lại nhanh chắc suốt là nhanh lại kín của mưa đúng không, này kín cho hả ยังไล่ขณะกินจัะเวลาเจ้าก,กินอยู่พ่อละอย่าว่าลืมกินก็ไปแจ๊กนองลอยฮ <c ười> นะเคยลืมเลยห่า <c ười> อย่าลืมมั้ยคือไหนมันกระปองหายจะเคื่อนแล้วเจ้าแม่ยืงมาไกลหน่อยดูเรียวเจ้าแม่จะทำเรี่ยวว่าอยางนี้นะอย่าลืมมั้ยลืมมันกระปองหายจะเคื่อนแล้ว อย่าลืมด้วบ่เนยเด้อด้วยพันทายกินพันบอกเจ้าจ้งไวลาพัวให้อายกินไว้กินโ้อก,กินเช้ากินแรงบ่พัวไปไม่ไปกินยายายน้ำยาเพลทวางให้ให้ไค่อยลืมลืมกินข้าวอลไรต้องกินแม่กินข้าวแล้วสิได้หายไปบ่ลืมเนี่ยเจ้า ai bỏ bố ngoài bỏ vào lòng ai kim bảo vào hành nắng chị giá lắm bảo đem đi hướng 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 จ้องหายแล้วเราเลีเยชาวเราประชาเกิดจักเจ้ากระจาให้แล้วเวลากินข้าวกินน้ำแล้วเนี่พันบ่อใครไลืมในมือนั้นม่ลืมทามเลยลอยเลยคอยลืมทามมันเพลสไปมือนะจระยาตัวนี้นะน่าโกยโกยตะคุจรวยเนี่ยคอยลืมทามกินเป็นไงเดี๋ยวตอนนั้นพู้แล้วเวลากินมือละเม็ดนี่ดูเลยเพราะว่า

ิห้มตแล้วไอ้ยิบห้าชักันบ่ยี่สิบ้าเม็ดยี่สห้าเมตรอยายังหลายอยู่าให้คนินจะได้ม่แห้งเลยไว้พยาอันนี้มันแบบทำให้คนกินกินข้าแทบียวันนะนะโดยไปกินยาเพิ่มเบิ้งไม่เด้อใช้น้ำนะเล่ยเร่อเยมวนแรง Đúng chị nhà em đúng không? Để hay mấy ngày gia đình lắm. Đôi đôi. chín. Một miếng trò bò. Bò. Hả? Nhà ta cho lên trò Là dài mà mày để xịt bằng trò ma hay. Trò chị nam. Đôi. Là một chọc trò. <laughs> <laughs> cái cái. Chụp ảnh đi. Bị Bị thải con.

ส่วนแดดมาให้และส่วนยาห้ยมีเ right. so ือมีเฮงอย่แล้วเนี่ยมันโดนมันสิมดอายุได้จะหน่อยโดยไม่ละโดยแหละเราลืมเขาก็ลืมถามเลยไหนเขาก็ลืมเขาก็ลืมถามยาเนี่ยว่ากินเนี่ยล้วะในเงินเต็มคนว่ากินเนี่ยละเม่กินผู้ชมกันตัวใดดิยัง แล้วช่องอันมันมีสองอันอะไรเองนะว่าโดยช่องอันแต่ว่ามันจะตันนั้นแบมีสามแพงเหมือนมั้ยบอเออมด่กี่กินยำละมิดกนั่นแหละเพราะว่าถ้าอยากให้เราดีแม่นอยากให้เราดีนั่นแหละเพราะว่ายาพึ่นจัดมาให้แหลวก็ินกินทันบอกจักเวลาจบบได้บอกสองสามกินตอนเช้าตอนตอนแรงอ๋อสองเวลาโดยเจ้ากับตอนเช้าบันนี้กะเมื่ออื่นพลาดอย่างไรกินอีโดย พราะว่าจัดให้ผลรถดตอนเช้าเจ้าบอกพผลรอดจัดผลลืมโมเวยนยันแล้โดยโดยเพราะว่าใช่เจ้าเนี่ยเป็นอันนั้นเป็นหมอโดยแทนละ่ะเพราะว่าเราความจำบอยดีโดยเราลง,ล,ง,ล,งลืมลืมโดยเพราะว่าน้องคนกะลงลง,ล,งลืมลืมกะครในว่าพันไม่เหื่อไม่แห้งแต่ตอนนี้กะโดยเอาก็ดีใจน้ำโดยเจ้ากับ อยู่เฮือนนี้เนาะโดยเพาว่าอยากชื่ออั้นผ <c oughs> ่านนมาปิดไว้ก่อนได้ก่าเดินจะนี่อผ่าผ่าตัะผ่าตังได้ปิดไล้ก่อนนะคนตกนงนำลงบรเนี้หรอโดยโดยเออจอเตอร์ยอดยิลินะเนี่นะเพราะว่าฮาร์ดดิสก์มันจ่มาเนโดยเพราะว่าเพื่อเื่อฮาได้เห็ดเฮือนนั้นมันก็ชีดนแน่ ໂດຍເຮົາຍັງຄຶນຍັງພກທກວຈົ້າມັດຄົນມນ້ຫນ່ກ່ອຈແດັຍ່ເບິົສານ Khôi đây họ đây ai rồi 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 à đôi, đôi, đôi. chị giờ cái nhiêu ni nhiêu ni gặp vào đây léo nó rồi nhàng cứ gần lẽ rồi rồi cả trâu cả luôn, luôn tao này lẽ là mấy phần bầu à hai nó dù bưng này đó giờ hai lão phải xây đấy hai bưng mấy nhảy léo phải lên đây ngày nổi, một ngày đọc về là phải gặp phao phải ma rồi no. Chẳng phải hướng cơm Rồi Mình nhớ cháu lúc thường, Mình Chẳng lúc lao cầm lợp khuyến ma cả mi Rồi Ai bảo chú Nàng Hãy cháu chú nhé Rồi Rau hứa chắc cho bảo bà, bà Cháu phải hãy cầm lợp khuyến ma Bỏ ra dù cầm mẹ Hứa là kêu hứa ơn lao ơn con khuôn nơi bàm đúng không hú yếu hứa <laughs> <laughs> ไปหาหนอไหมือมุอาาอ,อื่ชี้ไปหาอีกบ่หนูไหมบ่้นชี้ไปฮิตหัวหน้าอันหัวมุกแตงกับบกทั่วเห็ดตอนเช้าบ่ตอนเช้าเข้ามาข้ามาซํำซําเคยนั่นหละซํำนั่นหละนั่นแหละเจ้ากับมาเบ่งรูปนี้นะมาเลยเพราะว่าเขากับบูกว่าพันเป็นได้ไหนโดาการพันอย่นนะเลยว่าโบ้ามูเพ่นขึ้น<ด><ด>บ่บ ขุ้นแต่เราญาตินั่นนั่คือเราบอกได้ญานิหรอกย่าติที่ตัวนั้นคือกันแหละ้ยงกันได้เพราะว่าถึอเจ้าบ่อยู่ได้อยู่กับลูกกับเจ้าเนี่ยพีเห็นเวลาเราไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนี่เวลาไปเฮ็ดเวียกไปหิดงานนี่มาให้ออกจากเฮือนเขาบอกว่านั้ยนั่าต้องออกจากเฮือนเด้ออยู่ในเฮือนอย่างเดียวจนซ้ำซากคอยมาเราเคยอยู่ปะอยู่เราเคยไปลิงใช่ยหมปะไปลิงไปลิงเฮือนนี้ลังเฮือนนี้ ล้วก็เฮือนลานผู้อยู่พูนพูนนัน่นก็บ,บึงงยงดีอยู่ดอกกองหลังนี่เราไปฉันนันเนาะโดยเราไม่ไปไกลเพราะว่าที่ไปไกลเส่เฮือนจะห่างกันขย่่กันว่าไปไกลก็เอาไปนำกันหาฮิตหาฮอนก็ไปนำกันอันนี้ได้อันนี้ได้ลูกน้อยคอยมาเลยก็บได้ไป,ไปนำกัน ไปเนเดียวให้เราอยู่เพื่อนมันเถือพาหิตหาฮอนอันนี้หิตบวกออกเราอยากไปคณะแล้วอยาเราอยากไปแต่ว่าห้ไปมันอยากเวียกอยากเวียกแค่นั้ยัน่าเพิ่นมามันคือเพิ่นมาก็มี่ไปวิ่งกบโได้อยู่กับโเห็นเพิ่นกับโบบาแล้วยอยู่เอาอยู่กนแหละจนตะพงแล้วเสร็จสิ้น Chúng ta phong leo, mưa leo tin Để cả, tái bạn này Phần đi hưởng bị hèn hồi đẹp Rồi, chúng leo hườn, leo san hồi lùa đi cả hà má Hà má Hà má cháu, tắt lái đi cháu toàn này có hộ mưa, thằng nó đốt, sống đốt Xăm năn, mưa bè, mưa chếp như đi học Mưa bè, ăn mai mưa nào hả, mai xong xong lầm là Quá thôi Nặng thủy mà thì Phát tớ Mà nặng mày